<coughs> ทีนี้พระวกเข้ามาหา การอยู่ปริวาสกรรมโบราณก็เก่งมากจริงๆหลวงตานี่พิจารณาอย่างไรอย่างไรโบราณนี่เก่งจริงๆบุญ ที่ว่าแล้วนะนะ ทีนี้เข้าปริวาสกรรมเอามาเป็นบุญได้โบราณเก่ง เห็นไหม โบราณเก่งความจริงมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพระนะ ใหญ่ยังไง มันเป็นครุกาบัติ เห็นไหม อาบัตินี่มันมีอาบัติหนักและอาบัติเบา เห็นไหม <coughs> อาบัติหนักเรียกว่าครุกาบัติมีอยู่สองประเภท หนึ่งครุกาบัติที่เป็นประเภทอเตกิจฉาแก้ไขไม่ได้ ได้แก่อะไรปาราชิก ถ้าพระเนี่ยไปเสพเมถุน กับผู้หญิงก็ดีกับสัตว์เดรัจฉานก็ดี แม้แต่พระด้วยกันก็ดี เอาเข้าทางปากทาง ก้นก็ตามเป็นต้น ขาดจากความเป็นพระ ไล่สึกอย่างเดียว เห็นไหม ข้อที่สองถ้าพระรูปใดไปลักไปขโมยของใครก็ตาม ถ้าสมมติว่าจะจับสิ่งของ ขโมยรองเท้าสมมติจับปุ๊บ เพียงแตะเท่านั้นเองปรับทุกกฎ ทำให้ไหวยังไม่พ้นพื้นนะ ปรับอาบัติถุลใจ ถ้ายกพ้นพื้นก็ขาดจากความเป็นพระ ไล่สึกอย่างเดียว ไม่สึกก็ให้สึก ถ้าไม่ฟังจริงๆนะ ให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาดึงจีวรออกเลย <coughs> อันนี้เรียกว่าครุกาบัติที่แก้ไขไม่ได้ ประเภทที่สามถ้าภิกษุใด แกล้งฆ่ามนุษย์ให้ตาย บอกให้โยมเอาลูกออก สมมติก็ก็ผิดนะ หรือบอกให้คนนั้นคนนี้ไปฆ่าคนฆ่ามนุษย์ ในครรภ์ก็ตามนอกครรภ์ก็ตามฆ่าเองก็ตาม หรือใช้ให้คนอื่นไปฆ่าก็ตาม ถ้ามนุษย์นั้นตาย ภิกษุขาดจากความเป็นพระไล่สึก ให้สึกไล่สึก ข้อสุดท้าย ถ้าพระภิกษุรูปใดโกหก นะคำว่าโกหกมันมีปาจิตตีเป็นอาบัติเบาก็มีนะ แต่ว่าในอาบัติปาราชิกนั้นก็คืออวดอุตริมนุสธรรมคือธรรมอันยิ่งของมนุษย์ที่ไม่มีในตน ตนเองไม่ได้บรรลุสมาธิบอกว่าข้าพเจ้าได้บรรลุสมาธิในชั้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ข้าพเจ้าได้บรรลุมรรคผลนิพพานอะไรต่างๆ หรือไปอวดอย่างใดอย่างหนึ่งข้าพเจ้าเหาะเหินเดินอากาศได้ข้าพเจ้านี่หลับตาลงเห็นสัตว์นรกเห็นเทวดาทั้งๆที่ไม่มีอะไรเลย สมมติ ไม่รู้อะไรเลยแต่ไปอวด ลักษณะอย่างนี้ก็ไล่สึก ไม่สึกก็ให้สึกขาดจากความเป็นพระ อันนี้เรียกว่าครุกบัติประเภทอเตกิจฉา นี่ แก้ไขไม่ได้นะ สึกอย่างเดียวย้ำ <coughs> ประเภทที่สองครุกบัติ อาบัติหนักเหมือนกันแต่แก้ไขได้ อย่างอาบัติสังฆาทิเศษเห็นไหม คำว่าอยู่กรรมอยู่กรรมนี่เพราะภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษข้อใดข้อหนึ่ง นะในเก้าข้อเบื้องต้นก็จะตามหรือสี่ข้อเบื้องปลายก็ตาม ในสิบสามข้อนะ เกี่ยวพาราสีผู้หญิงสมมติอโหลอย่างนั้นอโหลอย่างนี้คิดถึงจังเลย บางทีก็เคย รักกันมาก่อนแล้วค่อยมาบวชพอบวชแล้วก็อโหลอย่านอกใจนะ จะสึกอยู่ คิดถึงอยู่ ยังรักอยู่เหมือนเดิมนะ อะไรต่างๆส่วนผู้หญิงไม่รู้ไม่เข้าใจว่าพระเป็นบาป ใครไม่ต้องห่วง ยังรักเดียวใจเดียวเสมอหลวงพี่พูนน่ะ ที่ธรรมดาบอก อันนี้บ่แม่นตั้งเว้าแต่มันเคยมีมาแต่ใดใด <laughs> เนาะ <coughs> แต่ข้าวสมัยหลวงตามันบ่มีโทรศัพท์บวชมาใหม่ๆเพิ่งเขียนจดหมายใส่กันเงือดบ่ พระเขียนจดหมายก็ใส่กองเข่า กองเข่าก็สำหรับหลวงพี่ ผู้น่ะบ่ให้ผู้อื่นฉันได้ สำหรับหลวงพี่ผู้เดียว ก็ใส่ปอนใส่เข่าอันกองเข่าปิดปั๊บแล้วก็ไปถวายหลวงพี่ หลวงพี่ก็ไปอ่านเบิ่งจากกระท่อม จังสันจังสี่อย่างต่างๆเพิ่น อย่างรัก เสมอพุ่นน่ะ ลงท้ายก็ดี พระเพิ่นก็ไปอ่านเบิ่งแล้วก็ยิ้มนะพระก็ดีขึ้นกุฏิพุ่น บ่จักบาปที่สแตกหัวเพิ่น <laughs> จังซี่นะ บัดแล้วเพิ่นไปอ่านเบิ่งแล้วเรียบร้อยแล้วก็เขียนจดหมายตอบกันซั่นตัว คันฝ่ายเดียวหั่นบ่ผิด เด้อ คันสมมติว่า มีฝ่ายเดียวบ่ผิด จังซี่นะ อันนี้เพิ่น พอพระเขียนไปแล้วบัดนี้แม่ออกก็เขียนตอบ แม่ออกเขียนมาพระก็เขียนไปหาแม่ออก จากกระท่อมน้อยออดปอดมารอดจนหางขาดพุ่น ที่ธรรมดาบ่ อยากให้แม่ออกเห็นใจเพิ่นว่าเพิ่นทุกข์ยากปากหมองแห้ง เงือดบ่ หลวงตาหลดบาเพิ่นเปิดกองเข่าก็สิเห็นนั่น ขาวแมบเลยว่ามันขาวหยังว่าซั่น มันบ่คือเข่าติแหละมันเป็นกระดาษ หลวงตาเลยถามมอมใหม่ลาลา คือเห็นกระดาษในกองเขาแม่หยังจดหมายไม่ออกเพิ่นว่า จดหมายส่งไปหาไม่ออกเพิ่นว่า เห็นบ่ จังซี่เป็นต้น อันนี้ครุกาบัติแต่เป็นประเภทสเตกิจฉาแก้ไขได้เห็นบ่ พระก็ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ เห็นบ่เป็นต้นนะนะ <coughs> ในสิบสามข้อเก้าข้อเบื้องต้นทำแล้วต้องเลยอีกสี่ข้อเบื้องไปต้องสวดสมนุภาสในท่ามกลางสงฆ์ซะก่อน ถ้าไม่ยอมรับ ทั้งทั้งที่ผิดไม่ยอมรับจึงปรับอาบัติสังฆาทิเศษ พระสงฆ์จึงได้อยู่ ปริวาส ถ้าปกปิดไว้หนึ่งเดือนต้องอยู่ปริวาสหนึ่งเดือน จะอยู่สามราตรีไม่ได้นะ ใน อาบัติสังฆาทิเศษมันมีข้อที่หนึ่งว่าแกล้งทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนต้องอาบัติสังฆาทิเศษ สองกายสังสคาบัติมีความกับจับต้องกายผู้หญิงด้วยความกำหนัดยินดีก็ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ สามภิกษุ อันนี้ทุตุลวาจาบัติผู้เกี้ยวพาราสีผู้หญิงต้องอาบัติสังฆาทิเศษ เป็นต้น ถ้าสมมติว่าต้องแล้วไม่ได้แสดงอาบัติไม่ได้บอก สมมติว่าหนึ่งเดือนจึงแสดงอาบัติ ก็แสดงว่าปกปิดหนึ่งเดือน ถ้าต้องครั้งต่อไปอีกไปปกปิดไว้อีกก็นับเพิ่ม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  อาจจะเป็นสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนก็ได้ ยิ่งในปัจจุบันนี้ไม่ค่อยแสดงอาบัติกันบางที่บางแห่ง เหมือนพระที่มาจาก เมืองกลิงคราช <laughs> เมืองกลิงคราชนะเพิ่นมาจะเข้ากรรมอยู่วัดเก่านะ หลายปีมาแล้วล่ะ <coughs> มหาหลวงตาก็เว้าจักที่แหละให้ฟัง เว้าพอเว้าแล้วเพิ่นไปหาหลวงตาแล้วโอ้ยกันสั่นผมต้องอาบัติครับผมผมบ่จักเฮ็ดจังไดครับผมบ่ฮู้ครับ เฮ็ดจังไดครับแต่ว่าคันเว้าคือหลวงตาเว้านี่ผมผิดครับผิดครับผิดครับอยู่จังซี่ หลวงตาว่าผิดเออคันฮู้จักผิดแล้วก็ดีหลายว่า แต่ว่า <coughs> เคยแสดงอาบัติบ่ แสดงอาบัติเฮ็ดจังไดครับเพิ่นว่า ห่วย บ่เคยบ่เดี๋ยวนี้บ่ครับ รูปหนึ่งนั่งกระยงเท้า รูปหนึ่งหมอบลงแล้วก็แสดงอาบัติต่อกันนะบ่บ่จักครับ อย่างน้อยๆสิบห้ามื้อลงอุโบสถเทื่อหนึ่งต้องแสดงอาบัติจังฟังปาฏิโมกข์ได้ล่ะ ผมบ่จักอีกครับลงอุโบสถจังไดผมบ่จักครับว่าวันนี้ใดบ่จักจักอัน บวชมาโดนปานใดแล้วเกือบหกเดือนเนี่ยเพิ่นว่า <coughs> และเฮ็ดอีหยังอยู่คู่มื้อนั่นตื่นขึ้นมาเฮ็ดอีหยังตื่นขึ้นมากับสวยพี่แล้วจังลูกเพิ่นว่า บัดนี้แล้วก็ไปบิณฑบาตมาฉัน ฉันแล้วก็เบิ่งโทรทัศน์อีหยังไปแน่แล้วก็ ฮอดยามเพลก็ฉันเพลฉันเพลแล้วก็ คันเมื่อยเนี่ยก็นอนซะแล้วว่าซั่น จะฮอดยามมื้อแลงมันก็เบิ่งโทรทัศน์เพิ่นว่า เฮ็ดจังซี่บ่คู่มือให้ มันบ่มีแนวเฮ็ดครับเพิ่นว่าโอ้ยตาย บ่เคย แสดงอาบัติจักเทื่อบ่บ่ครับบ่จักเลย เห็นบ่ ได้กลับไปอยู่น้ำหลวงตาจนครบห้าเดือนเกือบหกเดือน อยู่จนสบายใจ แล้วจึงขึ้นมานัดได้เห็นบอกครูบาอาจารย์ บ่แม่นเรื่องเล่นได้ปริวาสกรรมเนี่ย บ่แม่นว่าสามวันขึ้นสามวันขึ้นสามวันขึ้น เด้อ คันจะมีมีผู้ถามว่าอยู่ปริวาสสามราตรีนี่ได้บ่สมมติมีผู้ถาม เด้ออันนี้บอกครูบาอาจารย์ในวิธีตอบ นี่เพราะว่ามันเป็นการศึกษาพระวินัยพร้อม ถ้าอยู่ปริวาสสามราตรีบริสุทธิ์บ่ ตอบโหลด ถ้าภิกษุไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษเลยนั้นอยู่ได้ ไม่ผิดพระวินัย เห็นบ่รู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามระลึกได้ก็ตามระลึกไม่ได้ก็ตามสงสัยก็ตามไม่สงสัยก็ตามก็สามารถอยู่ปริวาสกรรม ตามบุญเข้ากรรมได้ เห็นบ่ หรือภิกษุใดเคยต้องอาบัติบ้างสังฆาทิเศษแต่ไม่ได้ปกปิดไว้เกินสามราตรี ปกปิดไม่เกินสามราตรีก็สามารถอยู่ปริวาสกรรมได้สามราตรีนี่แล้วก็ ขึ้นมานัดได้ ไม่ผิด <coughs> อันนี้วิธีตอบ หนึ่งภิกษุไม่ได้ต้องอาบัติสังฆาทิเศษเลยสองต้องอาบัติสังฆาทิเศษแต่ปกปิดไม่เกินสามราตรี อยู่ได้ เด้อตอบโลดขน่อย โบราณเพิ่นบ่ใช่บ่บ่ บ่โง่ได้โบราณนะ ท่านจึงมีธรรมเนียมแสดงอาบัติเช้าเย็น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  เพื่อป้องกันไม่ให้ปกปิดอาบัติจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามต้องไม่ต้องก็แสดงอาบัติไว้ กันไว้ โบราณท่านเก่งถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราปฏิบัติตามโบราณเราจึงสามารถอยู่ปริวาสกรรมตามโบราณได้ เห็นไหม <coughs> นี่ไม่ผิด แต่ถ้ามีผู้ถามว่าถ้าปกปิดเกินล่ะได้ไหมไม่ได้ตอบเลย ถ้าอยู่เป็นยังไง ก็ตอบอีก ถ้าสมมติภิกษุกรเนี่ยต้องอาบัติสังฆาทิเศษข้อใดข้อหนึ่งแล้วปกปิดไว้สิบราตรีสมมติ หรือห้าราตรีสี่ราตรีห้าราตรีก็ตาม <coughs> ถ้าไปขึ้นมานัตมานัตเป็น โมฆะ อัพภานเป็นโมฆะ ภิกษุกรนั้นชื่อว่ายังอยู่ในห้วงของการสมาทานปริวาสตามเดิม ถ้าภิกษุกรนั้นไปต้องอาบัติสังฆาทิเศษข้อใดข้อหนึ่งอีก ก็เป็นอันตราบัติ เห็นไหม เป็นอันตราบัติจะไปอยู่ปริวาสกรรมเหมือนครูบาอาจารย์อยู่ธรรมดาธรรมดานี่ สามราตรีขึ้นมานัดนี่ อันนี้ไม่ได้เด็ดขาด นี่ไม่ได้เด็ดขาด เห็นไหม ย้ำอีกถ้าไปต้องอาบัติอีกสมมติว่าอภานกรรมไปแล้วท่านบอกว่าเออไม่เป็นไรตัวใหม่สมมติ ไม่ไม่ใช่ตัวใหม่เป็นตัวเดิม ถ้าต้องอาบัติใหม่ก็เป็นอาบัติซ้อน เห็นไหม ทีนี้ถ้าผู้ใดเคยขึ้นปฏิกัสนา ถ้าขึ้นปฏิกัสนาแล้วอยู่ปฏิกัสนายังไม่จบยังไม่ครบ สมมติว่าปกปิดอาบัติไว้สามเดือนเนี่ยไปอยู่ปฏิกัสนาแค่ได้เดือนเดียว แล้วไปขึ้นมานัดอภานกรรมไปถ้าไปต้องอาบัติอีกก็เป็นปุณะเพิ่มโทษอีก ในเรื่องปริวาสกรรมเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราเข้าปริวาสกรรมอยู่บ่อยๆพึงทราบอย่างนี้ ถ้ามีคนสงสัยมีใครถามแล้วตอบเลย อ้าวอันนี้ก็จบลงแค่นี้นะสั้นๆซะก่อนนะข้อ ที่สาม เรื่องการภาวนาทีนี้ นี่อยู่ในบุญเข้ากรรมนะนี่ปฏิบัติธรรมด้วย เห็นไหม บุญอันหนึ่งเข้าปริวาสกรรมอันหนึ่ง ปฏิบัติธรรมอีกอันหนึ่ง เห็นไหม นี่ถ้าเราจะแยกแยะออกนี่ มันจะได้เข้าใจและแจ่มแจ้งว่าโบราณท่านทำไว้นั้นมันมีประโยชน์มากจริงๆ